อาคารรูปทรงพลิ้วไหว มีระเบียงเป็นเส้นโค้งโดยรอบสวยงาม เป็นสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นเฉพาะตัวของอาคาร เอส ซี จี ร้อยปีหลังนี้ ที่ถูกออกแบบให้เป็นอาคารประหยัดพลังงาน และรองรับเหตุการณ์แผ่นดินไหวได้ถึง เจ็ด ริกเตอร์ อาคารนี้ไม่มีหน้าต่าง และกระจกภายในอาคารเป็นกระจกสองชั้น ที่ป้องกันความร้อนจากภายนอก ทำให้เครื่องปรับอากาศไม่ต้องทำงานหนัก หลอดไฟที่ใช้เป็นหลอดประหยัดพลังงาน ที ห้า และหลอด แอล อี ดี บนชั้นดาดฟ้ามีแผงโซลาร์เซลล์ที่สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ได้ถึง เก้าหมื่นเก้าพัน กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อปี นอกจากนี้ยังมีระบบจัดการน้ำที่นำน้ำฝนและน้ำเสียที่ได้รับการบำบัดแล้วมาชำระล้างสุขภัณฑ์และรดน้ำต้นไม้ ทำให้ลดการใช้น้ำประปาได้ถึง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่นี่เราได้พบกับพี่สาธิตหัวหน้างานบุคคลกลางของ เอส ซี จี ที่เพิ่งย้ายจากอาคารสำนักงานเก่ามาอยู่ในอาคารประหยัดพลังงานได้สองเดือนแล้ว
ตอนหลัง
เขาบอกว่า
มันก็มีแล้วมันไม่ไม่ได้ใช้
ความแตกต่างที่สัมผัสได้อย่างชัดเจน
แล้วทุกวันก็จะประชุมทั้งวันแล้วแล้ว
ก็คือเมื่อก่อนโต๊ะทำงานจะใหญ่กว่านี้แต่ตอนนี้โต๊ะเล็กลง
เรื่องพื้นที่มากกว่าการใช้สอยพื้นที่ นี้ แล้วก็ถ้าน้องดูในการออกแบบเนี่ยมันจะเป็นเหลี่ยมๆแล้วมันคือถ้ายุคยุคโบราณเนี่ยมันต่างคนต่างซื้อ เฟอร์นิเจอร์โต๊ะโต๊ะมันเริ่มเลยฉันอยากได้เฟอร์นิเจอร์ใหญ่อันนี้ไม่ใช่ละอันนี้กลายทุกคนต้องเหมือนกันแล้วก็ไม่ไม่แบ่งวรรณะด้วยก็คือให้ระดับระดับเท่ากัน แล้วก็ตรงนี้ที่โต๊ะนี่เห็นไหมก็คือ
โต๊ะทำงานเล็กลงเพราะอุปกรณ์สำนักงานที่นี่ทั้งหมดต้องได้รับมาตรฐาน Energy Star ซึ่งจะช่วยประหยัดพลังงานไฟฟ้าโดยรวมของอาคาร ทั้งฟลอร์มีพนักงานอยู่รวมกันถึง สองร้อยคน
ตู้ของนุ้ยเองอ่ะ
มีการจัดสรรพื้นที่ใช้สอยของสำนักงานอย่างคุ้มค่า
มีตู้ส่วนตัวใหญ่
จะสังเกตได้ว่าทุกโต๊ะจะมีเพียงโน้ตบุ๊กและของใช้ส่วนตัวที่จำเป็นเท่านั้น
อ่าขึ้น
เมื่อมีของน้อยความร้อนสะสมก็จะน้อยตามไปด้วย จึงทำให้ประหยัดพลังงาน
แต่นี่คือเราตั้งใจให้เป็น paperless ก็คือเนี่ย
แม้ว่าการก่อสร้างอาคาร เอส ซี จี ร้อยปีหลังนี้จะใช้งบประมาณในการก่อสร้างมากกว่า สามพันสามร้อย ล้านบาท ซึ่งมากกว่าการสร้างอาคารปกติโดยทั่วไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าผู้บริหารที่นี่ก็มองว่าการลงทุนครั้งนี้จะมีแต่กำไรที่ได้จากการประหยัดพลังงานในระยะยาวครับ ในฐานะบริษัทชั้นนำของประเทศ เอส ซี จี นำแนวคิดการออกแบบก่อสร้างสำนักงานที่คำนึงถึงผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมและการอยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืนขององค์กรและชุมชน กรรมการผู้จัดการใหญ่ เอส ซี จี Paper บอกว่า รูปแบบอาคารประหยัดพลังงาน มีแนวโน้มจะเพิ่มมากขึ้นในอนาคต
แนวโน้มของ ของของประชากรนะเรื่องของสังคมเนี่ยนะฮะให้มูลค่าตรงนี้ค่อนข้างมากนะฮะแล้วที่เราบอกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยเออมันคือการเทียบกับสิ่งที่เราเรียกว่า มันอาจจะไม่ไม่รู้จะไปเทียบยังไงได้แล้วนะฮะเพราะว่ามาตรฐานหรือการยอมรับของคนเนี่ยมันเปลี่ยนไป
อาคาร เอส ซี จี ร้อยปีนับเป็นอาคารแห่งที่สองในประเทศไทย ที่ได้รับรองมาตรฐานอาคารประหยัดพลังงานระดับสูงสุด ลีด แพลตินัม จากสภาอาคารเขียวสหรัฐอเมริกา ต่อจากอาคาร Energy Complex ของกลุ่มปตท.ด้วย Tanpisit Lerdbamrungchai นาวทีวี รายงาน